อันนี้เป็นกฎย่อยให้เราทราบว่าทำบุญแล้วอาจจะได้ความสุขก็ได้หรือจะไม่ได้ก็ได้ก็แล้วแต่เงื่อนไขปัจจัยของมันเหมือนเราพูดว่าปลูกข้าวก็จะได้ข้าวนะ อันนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งของกฎแห่งพืชนะแต่กฎของพืชมันต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ใหญ่ก็คือมันไม่แน่นอนอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้ต้องดูเหตุปัจจัยที่อิงอาศัยเช่นฝนดีไหมดูแลดีไหมถึงเวลาของมันหรือยัง ถ้าถึงเวลาก็จะได้ผลดังที่ต้องการ ทำความดีก็จะได้ความดีตามกฎเกณฑ์นั่นแหละและได้ผลออกมาเป็นความสุข ถ้าเหตุปัจจัยมีความพร้อมแต่อาจจะได้หรือจะไม่ได้ก็ต้องดูเงื่อนไขอื่นๆที่อยู่ภายใต้ความไม่แน่ไม่นอนจะไปควบคุมเอาตามใจชอบก็ไม่ได้ไอ้หมอนี่มันเลวเหลือเกิน ทำเลวมันก็จะได้เลวอยากมันได้ชั่วเหมือนที่กฎแห่งกรรมอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ากฎแห่งกรรมนั้นมันอยู่ภายใต้กฎแห่งธรรมกฎใหญ่ของมันอยู่ พวกเราจึงต้องทราบกฎอันนี้ไว้กฎของความไม่แน่ไม่นอนนี้มันแน่นอนของมันอย่างนี้ ไม่ได้เป็นไปตามใจเราชอบ บางคนเรียนธรรมะแล้วเห็นคนนิสัยไม่ดีเดี๋ยวมันก็ไปตามกรรมของมันเดี๋ยวมันก็ตกอย่างนู้นอย่างนี้ อาจจะเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้เพราะมันยังไม่แน่นอน แต่ถ้ามีเหตุปัจจัยพร้อมทำชั่วเอาไว้ก็จะได้รับความชั่วอย่างนั้นแหละ ต้องดูเหตุเงื่อนไขอื่นๆอีกหลายประการ นะกฎใหญ่ที่สุดก็มีอยู่4กฎอันนี้นะท่านทั้งหลายให้ศึกษา ให้ละเอียดแล้วก็จะได้เข้าใจข้อธรรมะนะเมื่อไปปฏิบัติก็อย่าลืมมองสิ่งต่างๆให้ทะลุปลุกโปร่งอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นคำที่ใช้แทนกฎก็จะมีหลายคำด้วยกันท่านก็จำไว้ก็ได้นะก็มีคำว่าธรรมัตถิตตาเป็นภาวะหรือเป็นสิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามเงื่อนไขตามธรรมมันเป็นไปตามธรรมไม่ได้เป็นไปตามใครไม่ได้เป็นตามอยากไม่ได้เป็นไปตามคิดตามโน่นตามนี่มันเป็นไปตามธรรมเกิดขึ้นดำรงอยู่และเป็นไปตามธรรม นะหรือพูดเป็นบาลีก็คือธรรมัตถิตตา ธรรมนิยามตาเป็นนิยามของธรรมเป็นความแน่นอนของธรรมที่มันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนของใครไม่ได้แน่นอนของคนโน้นคนนี้ไม่ใช่กฎ ของพระพุทธเจ้าไม่ได้กฎของโน่นของนี่แต่เป็นกฎของธรรม หรือเราเรียกกฎธรรมชาติอย่างนี้ก็ได้นะแต่นี่เป็นคำหลังๆ ถ้าเป็นคำที่พระพุทธองค์ใช้ก็คือธรรมนิยามตา นะ เป็นธรรมนิยามนิยามแปลว่าความแน่นอนกฎนั่น กฎความแน่นอน ของธรรมะไม่ใช่ความแน่นอนของใคร นะเป็นความแน่นอนของธรรมะที่มันจะต้องไม่แน่นอนมันเป็นอย่างนั้นของมันถ้ามันเป็นสังขาร มันเป็นอย่างนั้น ต่อมาก็มีอีกตถตาอันนี้ท่านคงได้ยินบ่อยนะมีหลายคำที่อาจจะเคยได้ยินบ่อยบางคำอาจจะไม่ค่อยคุ้นก็ได้แต่ก็ใช้แทนกฎคำเหล่านี้เป็นคำที่ใช้แทนกฎ ก็คือใช้คำสั้นๆแทนที่จะพูดยาวก็พูดสั้น คนที่เข้าใจทะลุปลุกโปร่งแล้วก็ไม่มีอะไรต้องพูดยาวพูดสั้นๆว่ามันเป็นเช่นนั้นของมันเองไม่ใช่เป็นตามใจใครมันเป็นอย่างนั้นของมันตถตาอวิตถตาไม่ใช่ว่าไม่เป็นเช่นนั้นไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นอย่างนั้น ไม่พลาดจากความเป็นอย่างนั้นเพราะมันเป็นอย่างนั้นมันไม่เคลื่อนจากความเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าไม่เป็นอย่างนั้น นะ แล้วก็อนัญญถตาไม่เป็นอย่างอื่น นะอันนี้ โลกมันก็เป็นอย่างนี้นะถ้าอุปทานขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ก็เพราะว่ามันเป็นทุกข์อย่างนั้นของมัน มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่เป็นทุกข์มันไม่เป็นอย่างอื่นจากทุกข์ถ้าเหตุเกิดทุกข์ก็ต้องเป็นตัณหา มันจะกลายเป็นอย่างอื่น อย่างนู้นอย่างนี้ตามใจใครไม่ได้มันเป็นของมันอย่างนั้น นี่เป็นคำที่ใช้แทนกฎ หลายคำด้วยกัน วันนี้ผมยกมา บางคำที่สำคัญสำคัญเรียนเป็นแบบย่อๆไปก่อนเป็นโครงไว้ท่านศึกษาละเอียดท่านก็สามารถที่จะมีคำอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาตามสมควร ผมเข้าใจว่าท่านทั้งหลายได้มีโอกาสฟังธรรมะหมวดนั้นหมวดนี้มาบ้างคงจะได้เข้าใจหรือรู้ข้อธรรมะ จุดนั้นจุดนี้พอสมควรผมพูดเป็นโครงไว้ท่านก็มีความรู้ตรงใดก็ อยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็จะได้ พิจารณาให้ สัมพันธ์กันหรือว่าครอบคลุมสมบูรณ์ได้นะอย่างนี้นะครับ ความรู้ธรรมะถ้าเป็นแค่จุดใดจุดหนึ่งไม่ครอบคลุมไม่สมบูรณ์มันก็ยังใช้การไม่ได้จริง อาจจะก่อให้เกิดความยึดความถือได้ที่ยึดถือไม่ใช่ความผิดของธรรมะไม่ได้ความผิดของอาจารย์แต่เป็นความผิดของความถือของเราที่มันมีมาแต่เดิมแล้วอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไข ของดีมันก็ดีของมันแต่ความถือดีนี่มันไม่ดี ไม่ใช่ดีมันไม่ดีดีมันก็ดีอยู่อย่างนั้นแหละส่วนความถือว่ามันดียึดว่ามันดีเนี่ยมันไม่ดีเพราะมันยังมีดีอีกหลายดีอีกหลายอย่าง ซึ่งดีถ้าแบบโลกโลกมันก็ยังถือไม่ได้เพราะมันเป็นของไม่เที่ยง ถ้าเราจะถือดีว่ามันจะต้องดีตลอดไปดีตลอดกาล ไม่ทราบว่ามันเป็นของไม่แน่นอนเลย ไม่ทราบว่าดีนั้นมันเป็นสังขาร ที่มันจะดีก็ต่อเมื่อมันมีเงื่อนไขแวดล้อมมันจึงดีในแง่นี้ถ้าเปลี่ยนปัจจัยแวดล้อมมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นถ้าเราไม่เข้าใจอย่างนี้มันก็เป็นการถือที่ผิดอยู่ นะถือธรรมะหมวดหนึ่งสถานการณ์หนึ่งว่าไปใช้อีกหมวดหนึ่งถือดีตรงหนึ่งไปดีอีกตรงหนึ่งมันก็คนละเพี้ยนกันอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ฉะนั้นเบื้องต้นถ้าเราไม่เข้าใจอะไรมากนะก็อย่าไปถืออะไรมาก นะหลักง่ายๆถ้ายังเข้าใจธรรมะไม่เยอะนักก็อย่าไปถือมั่นอะไรมากนะรู้อะไรก็ ให้เรียนรู้ไว้แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมเป็นคนที่ หัวอ่อนฟังคนนั้นง่ายคนนี้ง่ายอย่าไปถืออะไรนักนะอย่างนี้อย่าไปถือมั่นหมายอะไรมากนะครับ ทำนองนี้นะ ถ้าทำอย่างนี้ได้ท่านมาเรียนกับผมมาฟังก็จะได้ความรู้ไปเรียนกับครูบาอาจารย์ท่านอื่นอ่านหนังสืออื่นก็รวมเข้ามานะไม่ใช่เพื่อเราจะเป็นลูกศิษย์หรือเป็นอะไรของใครเป็นลูกน้องใคร แต่พวกเราทุกคนล้วนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าด้วยกันทั้งนั้น จะมาปฏิบัติเดินตามมรรคมีองค์แปดนี่อย่างนี้นะทำนองนี้นะครับ อันนี้คำที่ใช้แทนกฎต่างๆคำเหล่านี้ก็เป็นคำที่ กล่าวถึง มัชเชนธรรมเทศนาธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแบบกลางๆแบบสายกลาง ที่พอดีเหมาะสมถูกต้องกับข้อเท็จจริงเป็นเหตุผลบริสุทธิ์ตามธรรมชาตินะส่วนพวกเราก็มีเหตุผลของเราเหมือนกันผมก็มีเหตุผลของผมท่านก็มีเหตุผลของท่านอันนี้ก็ต้องมาจับเข่าคุยกันให้พอลงกันได้แต่ว่ายังไม่ใช่ข้อเท็จจริง ถ้าเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุผลบริสุทธิ์ต้องเป็นธรรมะนี่คือเหตุผลบริสุทธิ์ ทางธรรมะฉะนั้นพวกเราทุกคนก็มีเหตุผลท่านก็มีเหตุผลผมก็มีเหตุผลเช่นกันแต่ผลเหล่านี้ไม่ควรถือมั่นหมายกันไปนักเพราะว่า มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงและมันไม่มีประโยชน์พอที่จะถือถ้าใครถือมากก็จะมีปัญหากับคนนั้นบ้างคนนี้บ้างโดยเฉพาะมีปัญหากับความถือของตัวเองนั่นแหละมันก็จะหนักเป็นทุกข์นะเป็นทุกข์โดยไม่จำเป็นเพราะเราอยู่ในโลกมันก็ทุกข์พออยู่แล้วถ้าจะมาถือกันอีกมันก็ไม่ไหว คนโบราณเขาจึงบอกว่าอย่าถือสานะ อย่างนี้ ในห้องนี้ก็มีโบราณหลายท่านอยู่หน้าตาโบราณเยอะหลายท่านเหมือนกันเนี่ย คำนี้เขาก็ดีเหมือนกันนะเขาบอกโอ้อย่าถือสามันเลยโอ้นี่แจ๋วเลยยอดเยี่ยมนะ ก็อันนี้ดีมากนะครับก็คืออย่าถือเพราะไปถือมันก็ไปถือว่ามันเป็นมันไม่ได้เป็นมันเป็นของมันอยู่แล้วแต่ไม่ถือมันก็เป็นอย่างนั้นถือมันก็เป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างที่เราถือนี่นะอย่างนี้นะ อันนี้ให้เข้าใจกฎนะครับนะคำที่ เรานิยมกันในเมืองไทยเราก็มีคำว่าตถตานี่ก็ได้ยินบ่อยนะก็ดีมากนะครับจะใช้คำอื่นก็ได้นะครับท่านก็จดไว้ท่านใดชอบคำไหน คำไหนที่เตือนตัวเองได้ก็ นำไปใช้ได้นะครับนี่เป็นฝ่าย ธรรมเทศนาแบบกลางๆต่อไปคำที่ ผมได้กล่าวที่ว่าลักษณะทั่วไป ของคำสอนข้อที่สองก็คือ มัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติที่พอดีพอดีที่เป็นสายกลาง ที่พอดีที่เป็นสายกลางนะภาษาไทยนิยมแปลว่าทางสายกลางไม่ใช่มันอยู่ตรงกลางแต่ว่ามันพอดีกับข้อเท็จจริงมันถูกกับข้อเท็จจริง ในเมื่อข้อเท็จจริงมันไม่เปลี่ยน โลกมันเป็นอย่างนี้ ทุกข์มันเป็นอย่างนี้เหตุเกิดทุกข์มันเป็นอย่างนี้ความดับทุกข์มันเป็นอย่างนี้ทางมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีวันเปลี่ยนเลย มันเป็นสูงสุดแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วจะให้ทำยังไงล่ะเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนให้มีตาดูแล้วก็ทำให้มันถูก นะข้อปฏิบัติที่พอดีเหมาะสมกับข้อเท็จจริงที่ถูกเนี่ยก็มีอยู่8ประเด็นเนี่ย8อัน ถ้าเอามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวมาประชุมรวมในคนเดียวกันคนนี้ก็จะเป็นผู้ที่เข้าใจโลกมีปัญญาพ้นทุกข์ไปได้วิชชาวิมุตติ ฝึกคุณสมบัติเหล่านี้ เหมือนกับพวกเราจะทำงานใดงานหนึ่งเป็นจะเป็นนักมวยจะเป็นนักกอล์ฟจะเป็นนักกีฬาอาชีพก็ต้องฝึกหลายๆอย่างมารวมกันเข้า นะจะเป็นนักมวยก็ต้องเริ่มตั้งแต่ไปฝึกกำลังแขนกำลังขาฝึกต่อยกระสอบทรายเตะกระสอบทรายฝึกกับครูซ้อมอย่างนู้นอย่างนี้ให้ได้คุณสมบัติของความเป็นนักมวยมา พอฝึก ได้คุณสมบัติมาครบแล้วก็มาซ้อมกับคู่ซ้อมขึ้นเวทีชกกับนักมวยที่เขาเคยชกในเวทีจริงมาก่อนแต่ว่ามาชกกันเล่นๆก่อน ชกไปชกมาจนมีความเชี่ยวชาญพอสมควรก็ขึ้นต่อยบนเวทีได้ พอขึ้นต่อยบนเวทีแรกๆอาจจะไม่เก่งนักก็ค่อยๆปรับไปแต่ต้องมีคุณสมบัติบ้างแล้ว อย่างนี้ก็คล้ายอริยมรรคมีองค์8การที่จะเป็นผู้พ้นทุกข์มีดวงตามีปัญญาเข้าใจโลกมันก็ต้องมีคุณสมบัติ8อย่างนี้มารวมในคน ถ้ายังไม่ครบ8ก็ต้องไปฝึกข้อนั้นมาหน่อยข้อนี้มาหน่อยข้อโน้นมาหน่อยแล้วเอามารวมกัน พอเอามารวมกันก็ไปซ้อม พวกเราก็คงมีเวทีซ้อมอยู่แล้วที่ไหนก็ซ้อมอยู่ที่นี่ก็ซ้อมเหมือนกันบางคนโดนซ้อมซะน่วมเลย ลิ้นห้อยเลย นะ ฉะนั้นคนที่ไม่ได้ซ้อมไว้นี่ก็จะถูกโลกซ้อมจนตาบวมไปหมดเลยบางคนนะ แต่ถ้าได้ซ้อมไว้ฉะนั้นตอนซ้อมไว้เนี่ยมันจะมาซ้อมในโลกมันก็ไม่ได้เหมือนนักมวยเนี่ยจะขึ้นเวทีต่อยเลยมันก็แหมมันนักมวยที่แท้จริงต้องขึ้นเวทีต่อยเลยมันก็ถูกอยู่แต่ว่า ถ้าไม่เคยต่อยมาก่อนไม่เคยซ้อมนี่ไปขึ้นเลยมันก็โดนก็ต่อยท่าเดียวเหมือนกับเรานักปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องปฏิบัติในโลกเลยโอ้โหแจ๋วอย่างนี้เยี่ยม แต่ว่าถ้าจะเอาเลยอย่างนี้สงสัยตาบวม นะ ไม่ได้หรอกอย่างนี้นะฉะนั้นจะต้องมีการซ้อมกันขึ้นซึ่งซ้อมกันเนี่ยองค์ประกอบที่ต้องใช้ในการซ้อมในการฝึกการหัดเพื่อให้มารวมจะได้เอาไปใช้ ก็มีอยู่8อันนี้แหละ ท่าน ฝึกเวลาไหนอะไรไหนก็ให้ดูในกรอบใน8อย่างเนี่ยนะบางท่านอาจจะเน้นอันใดอันหนึ่งก่อนบางท่านอาจจะเน้นอันโน้นอันนี้มีเทคนิควิธีการโน้นนี้อะไรต่างๆนะก็ให้อยู่ในกรอบหลักอันนี้นะครับ อันนี้เมื่อฝึกมีครบ8แล้วก็เข้าเวทีได้ไปอยู่ในโลกก็ฝึกต่อไปเหมือนนักมวยนะไม่ได้เป็นอาชีพ ไม่ได้เก่งมาแต่เกิดก็มาซ้อมก่อนซ้อมแล้วก็ขึ้นเวทีเอาแบบบอกก่อนนะถ้าไม่ไหวก็หลบไปก่อน นะแต่พอเก่งแล้วเอาละทีนี้ก็สู้เข้าต่อสู้ได้แน่อย่างนี้ทำนองนี้พวกเราก็คล้ายกัน จึงมีอุบายให้ฝึกมากมายตั้งแต่ต้นนะมีเยอะแยะวิธีการฝึก อุบายเทคนิควิธีเหล่านั้นฝึกแล้วก็จะได้องค์มรรคครบบ้างไม่ครบบ้างตามสมควรแก่วิธีที่เหมาะสมกับจริตของเรา แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าให้ฝึกแบบให้ฝึกอย่างนี้นะแหมต้องครบแน่นอนเลย นะแต่พวกเรารุ่นหลังก็ฝึกแล้วก็ต้องดูตัวเองว่ามันครบไหมนะครับ8อันนี้มีอะไรบ้าง1สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องเห็นชอบ2สัมมาสังกัปปะคิดถูกต้องคิดชอบ3สัมมาวาจาวาจาถูกต้องคำพูดถูกต้องวาจาชอบ4สัมมากัมมันตะการกระทำทางกายต้องถูกต้องการกระทำทางกายถูกต้อง ชอบ 5สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตใช้ชีวิตดำเนินชีวิตถูกต้อง6สัมมาวายามะความเพียรพยายามกล้าหาญบากบั่นถูกต้อง7สัมมาสติการระลึกรู้นึกได้ถูกต้อง8สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นถูกต้อง นะก็มีอยู่8อย่าง มีคำว่าสัมมาอยู่ข้างหน้าทั้งนั้นเลยคำว่าสัมมาที่แปลว่าถูกต้อง อันนี้หมายถึงมันเหมาะสมแล้วก็ทำให้ถึงความพ้นทุกข์ได้ ถึงความเป็นผู้มีวิชาถึงมีมุตได้เรียกว่าถูกฉะนั้นทางพุทธเราเนี่ยนิยามคำว่าถูกนี้ไม่ใช่นิยามว่าเป็นกุศลธรรมดาเป็นบุญก็จะถือว่าถูก ถูกคือมันทำให้พ้นทุกข์ได้ เท่านั้นแหละทางพุทธเราเนี่ยถ้าเดินถูกทางมันก็ถึงเป้าหมายถ้าเดินไม่ถูกถึงแม้มันจะดีแต่ก็ไม่ถึงเป้าหมายอยู่ดีฉะนั้นดีบางอย่างก็ไม่ถูกแต่มันก็ดีแต่มันไม่สัมมามันไม่ถูกอย่างนี้นะฉะนั้นดีกับถูกเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับดีชั่วมันก็คู่โลกนะทางพุทธเราก็ให้ ละชั่วมาทำดีแล้วก็ให้มาทำ8อันเนี่ยมาชำระจิต ต่อไปนะ ก็เพื่อให้ถึงความพ้นทุกข์ สัมมาก็เลยมี8นี้นะครับ อริยมรรคมีองค์8นั้นมีหัวหน้าเขาก็คือสัมมาทิฏฐินั้นเป็นหัวหน้าเป็นตัวนำมา ถ้ายังไม่มีปัญญาเป็นของตนเองท่านก็ให้เชื่อพระพุทธเจ้าก่อนมาฟังธรรมมาใส่ใจให้เกิดเป็นปัญญาระดับหนึ่งแล้วก็จะได้ไปฝึกปฏิบัติถูกต้อง นะทีนี้เมื่อปฏิบัติถูกต้องก็จะได้มีศีลมีสมาธิมีข้อโน้นข้อนี้แล้วก็เอาไปฝึกปัญญาให้สูงขึ้นต่อไป แต่เบื้องต้นปัญญาของพวกเราจะมีได้โดยอาศัยการฟังเท่านั้น เนื่องจากคิดเองไม่ได้ถ้าคิดเองมันจะผิดทันที นะห้ามคิดเอง เบื้องต้นง่ายๆก็คืออย่าไปคิดมากเนี่ยเบื้องต้นที่สุด นะทีนี้ถ้าจะคิดก็ต้องไปฟังธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แล้วจำไว้แล้วก็คิดตามนั้นถ้าจะคิด นะอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดปัญญาเกิดความรู้ขึ้นมาระดับหนึ่งพอเกิดความรู้ขึ้นมาระดับหนึ่งก็ไปปฏิบัติให้มีความพร้อมมีจิตที่ดีมีสติตั้งมั่นมีสมาธิแล้วก็ฝึกปัญญาต่อไปเนี่ยอย่างนี้ถ้าจะมาคิดเอาแบบที่เราเคยเป็นนี่มันไม่ได้เนื่องจาก ปัญญาเนี่ย พวกเรานี่เป็นแบบสาวกไม่ได้ บำเพ็ญบารมีมาพอที่จะค้นอะไรด้วยตัวเอง ทั้งที่ความจริงก็มีทำไมเราจึงไม่เห็นอย่างพระพุทธเจ้าทำไมเราจึงไม่คิดออกบวช